สวัสดีครับนักเรียนป .5 ทุกคนพบกับ aksononlearn วิชาวิทยาศาสตร์กับครูแม็กครับพร้อมกับหนังสือเล่มนี้หนังสือคู่ใจของเราครับหนังสือวิทยาศาสตร์ ป .5 เล่มที่ 2 ของอักษรยาวนานมาแล้วครับที่พวกเราศึกษาเรื่องของดวงดาวนะครับคนสมัยโบราณก็เก็บข้อมูลต่างๆเอาไว้และวันนี้เราจะมาดูครับว่าเขาพบว่านะฮะการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์นั้นเป็นอย่างไรนั่นเองครับโอเคมาเริ่มกันเลยชูแวบภาพนี้คุ้นๆนะครับในคาบที่ผ่านมาก็เห็นไปแล้วว่าดาวฤกษ์บนท้องฟ้าที่ปรากฏเป็นดวงเล็กๆเป็นจุดจุดจุดระยิบระยับแสงลิบหรี่เนี่ยนะครับก็จะมองเห็นชัดในช่วงเวลาคืนเดือนมืดนะครับและแน่นอนว่าสภาพอากาศควรต้องปลอดโปร่งนะครับจึงไม่น่าจะแปลกใจที่หลายคนต้องขึ้นไปดูดาวไปตั้งกล้องไหนที่ไหนเอ่ย บนภูเขานั่นเองเพราะว่าก็จะสูงขึ้นไปจากพื้นโลกในระดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะนะครับหลบหนีนะฮะการบดบังของชั้นบรรยากาศแต่ว่าจริงๆแล้วภูเขาเนี่ยนะครับมันก็สูงจากพื้นโลกในระดับที่เยอะเมื่อเทียบกับตัวคนจริงไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบกับขนาดของโลกรวมถึงความหนาของชั้นบรรยากาศนะครับความสูงของยอดเขาของภูเขาเนี่ยมันก็ถือว่าน้อยมากๆนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในทุกวันนี้ในปัจจุบันนี้รวมถึงในอนาคตเนี่ย มนุษย์เรานะครับจะสังเกตนะครับดาวฤกษ์ต่างๆโดยการนี้เลยครับส่งกล้องนะครับโทรทัศน์ขึ้นไปนะครับโคจรอยู่รอบโลกนะครับที่วงโคจรนะครับต่างๆเพื่อที่จะสามารถนะครับส่องนะครับออกไปนะครับแล้วก็เห็นอะไรเอ่ยโอ้โหดาวนะครับจำนวนมหาศาลมากมายเลยโดยไม่มีการรบกวนนะครับจากชั้นบรรยากาศของโลกนั่นเองครับโอเคเห็นแบบว่าชัดแจ๋วแหววเลยนะครับ โอเคครับเราก็จะสามารถนะครับศึกษานะครับว่าบนท้องฟ้าที่เวลาต่างๆเนี่ยจะมีกลุ่มดาวใดปรากฏอยู่ที่ตำแหน่งใดได้โดยการใช้แผนที่ดาวเพราะว่าเราคงแบบว่า ซื้อยานอวกาศแล้วก็ขึ้นไปนั่งนะครับแล้วก็นั่งออกไปนอกโลกไปอยู่บนกล้องนะครับโทรทัศน์นอกโลกเนี่ยคงไม่ไหวนะครับเราไหวแค่ไหนเอ่ยไหวแค่แผนที่ดาวนะครับส่วนใครนะครับที่มีมือถือนะครับหรือว่าโทรศัพท์นะครับแบบว่าเป็นสมาร์ทโฟนนี่นะครับแท็บเล็ตนะครับยุคนี้เนี่ยก็สามารถจะดาวน์โหลดนะครับแผนที่ดาวแบบเรียลไทม์นะครับหมายความว่าเป็นแผนที่ดาวณปัจจุบันนะครับที่เราตั้งเวลาไว้ว่าตอนนี้ประเทศไทย9โมงนะครับถ้ามองไปบนท้องฟ้ามันไม่เห็นดาวจริงไหมบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับมันสว่างดาวฤกษ์เนี่ยมองไม่เห็นเลยแต่ว่า ในแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนเราเนี่ยก็จะขึ้นตำแหน่งต่างๆของกลุ่มดาวให้นะครับว่าตอนนี้ถ้าเห็นนะเน้นนะว่าถ้าเห็นจะเห็นเป็นอย่างไรแต่มันไม่เห็นไงโอเคนะครับโอเคแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการใช้แผนที่ดาวแบบดั้งเดิมของเราเนี่ยจะต้องใช้ มองเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับมาดูกันเลยครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างการใช้แผนที่ดาวแผนที่ดาวเป็นแผนที่ท้องฟ้าท้องฟ้าเป็นรูปทรงอะไรเอ่ยทรงกลมออดไม่ใช่ทรงกลมครับซูมแล้วเขียนอีกหนึ่งรอบเลยความจำสั้นหรือเปล่า <laughs> นะฮะนักเรียนครับต้องเป็นอะไรเอ่ยเร็วๆช่วยครูแม็กเร็วต้องเป็นครึ่งของทรงกลมนะครับ ครึ่ง นะครับทรงกลม นะครับครึ่งทรงกลมเราเรียกว่าทรงกลมฟ้าใช่ไหมนะครับซึ่งแสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าโดยแบ่งออกเป็น2ส่วนได้แก่ท้องฟ้าทางทิศเหนือและก็ท้องฟ้าทางทิศใต้นะครับเนื่องจากครึ่งทรงกลมที่ครอบเราไว้นึกนะเป็นลูกบอลตัดครึ่งอันใหญ่ๆครอบเราไว้นะครับเราเนี่ยนะครับมุมมองของดวงตามนุษย์เนี่ยมันมองได้แค่ทีละซีกนะซีกเหนือด้านเหนือถ้าอยากเห็นด้านใต้เนี่ยเป็นไงเรามองไม่เห็นเนี่ยแค่นี้คุณก็มองแค่นี้คุณก็มองไม่เห็นมือตัวเองละแค่นี้คุณก็มองไม่เห็นมือตัวเองละโอเคไหมนะครับอันนี้เห็นละแต่ตรงนี้ไม่เห็นนะครับนั้นต้องหันหน้าไปอีกทิศหนึ่งซึ่งก็ต้องหยิบนะครับแผนที่อีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับใช้อันเดียวกันไม่ได้ยกเว้นแผนที่รุ่นใหม่นะครับต้องมีการกลับหัวกลับหางใช้กันแบบนี้นะครับ โอเคแบ่งออกเป็นนะครับท้องฟ้าทางทิศเหนือและท้องฟ้าทางทิศใต้การใช้แผนที่ดาวในการดูดาวมีวิธีการขั้นตอนดังนี้ครับอันนี้เอาแบบว่าใช้ง่ายๆเลยนะครับอันดับที่1ครับให้เราหมุนแผนที่ดาวนะครับมันจะมี2ส่วนเป็นส่วนที่เป็นแกนข้างในกับส่วนที่เป็นที่ครอบเราจะสามารถหมุนได้เราหมุนเพื่ออะไรครับนี่เราหมุนเพื่อนะครับให้วันที่ เดือน นะครับวันที่และเดือนเนี่ยนะครับไปตรงกับอะไรเอ่ยไปตรงกับเวลาที่ต้องการดูดาวนะครับเช่นวันนี้เป็นวันที่เอาวันเกิดครูแม็กนะบอกแล้วก็ต้องซื้อของขวัญให้ด้วยนะครับวันที่26ตุลาคมแล้วก็เลือกกันวันที่26ตุลาคมเลือกนะแล้วก็หมุนไปหมุนวันที่กับเดือนเนี่ยให้มาตรงกับอะไรเอ่ยตรงกับเวลาครับก็ดูที่นาฬิกาข้อมูลตัวเองว่าเวลาเท่าไหร่หมุนมาปุ๊บตรงแล้วก็หยิบขึ้นมายกเลยแบบนี้แล้วก็เทียบกับท้องฟ้านะครับโดยเลือกให้ถูกด้วยว่าเราหันหน้าทางทิศเหนือหรือหันหน้าทางทิศใต้เพราะขั้นแรกครับหมุนวันที่และเดือนนะครับให้ไปตรงกับเวลาที่เราต้องการจะดูดาวในขณะนั้นครับ 2. เมื่อต้องการดูดาวทางทิศเหนือให้ใช้แผนที่ดาวด้านทิศเหนือนะครับแล้วหันหน้าไปทางทิศเหนือ เหนือเหนือเหนือโอเคไหมนะครับและก็นะครับทางด้านซ้ายจะเป็นทิศตะวันตกอ่ะอันนี้ไม่ยากแล้วเพราะเราเรียนเรื่องทิศกันมาแล้วตอนป .3 จริงไหมครับ1 2 3ถ้านี่คือทิศเหนือนะครับอีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็นทิศใต้ใช่ไหมถ้าหันหน้าทางทิศเหนือด้านหลังต้องเป็นทิศใต้ทางซ้ายมือเป็นทิศตะวันตกนะครับและทางขวามือเป็นทิศตะวันออก โอเคไหมนี่จำไม่ยากนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันตก ทางด้านขวามือนะครับจะเป็นทิศตะวันออกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะดูนะครับดาวทางด้านทิศใต้ก็เปลี่ยนนะครับทุกอย่างต้องตรงกันข้ามไหนลองช่วยคุณแม็กซ์ซิว่าเปลี่ยนยังไงดีเอ่ยเมื่อกี้บอกเหนือก็เปลี่ยนเป็นใต้ใช่ไหมใต้ก็ต้องเป็นใครเอ่ยใต้นะครับแล้วก็ต้องเป็นใครเอ่ยเป็นใต้นะครับแล้วนะครับตกต้องเปลี่ยนเป็นใครออกนะครับและยังไงเอ่ยออกต้องเปลี่ยนเป็นใครเปลี่ยนเป็นตกเพราะเดี๋ยวขออ่านใหม่ได้แบบนี้ครับ เมื่อต้องการดูนะครับเมื่อต้องการดูดาวทางทิศใต้เปลี่ยนนะใต้นะครับให้ใช้แผนที่ดาวทิศใต้แล้วหันหน้าไปทางทิศใต้ โอเคเปลี่ยนจากเหนือเป็นใต้และต่อมาครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันจากตกต้องเปลี่ยนเป็นออกครับและทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นทิศตะวันตกนั่นเองนะครับก็ต้องสับไปสับมายกแผนที่ดาวขึ้นเหนือศีรษะ ไม่ใช่อย่างนี้นะอย่างนี้คือมองไม่เห็นนะประมาณนี้โอเคแล้วก็ดูจริงๆก็ประมาณนี้ก็ได้แหละดูไปตรงนี้กลุ่มดาวนี้กลุ่มดาวนี้นะครับแต่ปัญหาจริงๆคืออะไรรู้ไหมปัญหาจริงๆไม่ใช่การใช้แผนที่ดาวครับแผนที่ดาวใช้ง่ายมากนะครับแต่ปัญหาคือ ไม่มีดาวไม่มีดาวนะฮะก็ต้องดูด้วยว่าสภาพอากาศมันเหมาะไหมนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มองท้องฟ้าจริงเทียบกับแผนที่ดาว โอเคเพราะฉะนั้นก็เราจะมาทำกิจกรรมที่3กันนะครับเป็นกิจกรรมนะครับที่แสดงการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์นะครับโดยใช้แผนที่ดาวเขาจะเขียนไว้ที่มุมนะครับว่าขั้วฟ้าเหนือนะครับขั้วฟ้าเหนือก็คือให้มองไปทางทิศเหนือนะครับนี่ก็เป็นขั้วฟ้าเป็นฟ้าซีกไหนเอ่ยเป็นฟ้าซีกใต้นะครับก็ใช้แผนที่ดาวคนละอันกันนะครับมาลองทำไปพร้อมๆกันเลยครับ1แบ่งกลุ่ม 3-4 คนแบ่งเลยคุณแม่ครับเกินได้ไหมครับมีเศษครับผมเกินได้เกินได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วช่วยกันสังเกตนะครับการสาธิตวิธีการใช้แผนที่ดาวจากคุณครูคุณครูก็จะใช้ให้ดูนะครับโอเคนะครับก็จะมีขั้นตอนครับ การถือแผนที่ดาวการหันหน้านะครับแล้วก็การหมุนวันที่เดือนและเวลาให้ตรงกับในช่วงที่เราสังเกตนะครับมาดูแผนที่ดาวของคุณครูนิดหนึ่งนะครับวิธีการสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดเขาไม่เขียนมาว่านี่คือแผนที่ดาว ท้องฟ้าทางด้านเหนือหรือด้านใต้ครับเนี่ยเขาไม่เขียนมามีวิธีการดูง่ายๆครับนี่เลยชูแวบ อันเนี้ยมันจะปูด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 มันจะแบบนูนๆออกมาใช่ไหม กับอีกอันนึงเนี่ยมันจะแบบเว้าเว้า นี่มันจะเว้าเว้านะครับถ้าเป็นเว้าเว้าแบบนี้ก็คือไหนเอ่ยเป็นซีกฟ้าใต้ใช่ไหมเป็นซีกฟ้าใต้นะครับสังเกตว่านะครับตรงนี้จะเป็นทางใต้หันหน้าไปทางทิศใต้แล้วทางขวามือเนี่ยจะเป็นทิศตะวันตกใช่ไหมทางซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันออกตรงกับที่เมื่อกี้เราพูดไว้เลยนะครับแล้วก็ถ้านะครับตรงส่วนด้านล่างนี้เขาเรียกว่าเส้นขอบฟ้าแหละนะครับเส้นขอบฟ้ามันนูนๆมันนูนๆอย่างนี้เนี่ยนะครับนี่ป่องออกมาป่องออกมานะครับก็คือใช้กับทิศเหนือนะครับทางด้านขวามือก็คือทิศตะวันออกทางด้านซ้ายมือก็คือทิศตะวันตกดังนั้นแผนที่ดาวที่คุณครูถืออยู่ตอนนี้เป็นแผนที่ดาวที่ใช้นะครับสังเกต ทางไหนเอ่ยทางเหนือนั่นเองครับทางเหนือนี่ครูแม็กขอเขียนไว้เลยนะทางเหนือ มาทางเหนือ นะครับตัว N เพราะฉะนั้นทางขวามือต้องเป็นทิศตะวันออกครับและทางซ้ายมือต้องเป็นทิศตะวันตกครับสังเกตนะครับที่ด้านข้างตรงนี้ครับผมสังเกตที่ด้านข้างตรงนี้ นะครับก็จะมีแผ่นพลาสติกนะครับซึ่งครอบเอาไว้ ตรงส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นแผ่นพลาสติก แต่มันจะมีการเว้าไว้นี่นะแหว่งแหว่งแหว่งเพื่ออะไรครับเพื่อให้เราสามารถเอานิ้วเนี่ยนะครับไปจับตรงส่วนที่เป็นสีขาวได้เอานิ้วไปจับแล้วก็หมุน หมุนหมุนวันเดือนนะครับให้ไปตรงกับเวลานะครับหมุนวันเดือนให้ไปตรงกับเวลาแล้วก็ใช้นั่นเองนะครับนี่ก็คือขั้นตอนนะครับเห็นไหมบอกมาเรียบร้อยหมุนวันที่เดือนและเวลาให้ตรงกับช่วงที่ต้องการจะสังเกตครับ โอเคขั้นที่2ครับนักเรียนร่วมกันวางแผนการสังเกตตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์นะครับโดยปฏิบัติดังนี้นะครับคือเรามีแผนที่ดาวละแต่ว่าเราอยากจะรู้คาบเรียนนี้เราอยากจะรู้ว่ามันขึ้นและตกอย่างไร นะครับกำหนดนะฮะวันที่ต้องการสังเกตจำนวน1วันก็คือเลือกมาเลยเอาวันเกิดใครสักคนก็ได้ในกลุ่มเลือกมานะครับเลือกวันมา1วันนะครับแล้วก็กำหนดเวลาที่ต้องการ3เวลา1วัน3เวลา1วัน3เวลาคือหลังดวงอาทิตย์นะครับ หลังดวงอาทิตย์ตกนะครับแล้วก็ก่อนนอนแล้วก็ก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นในวันถัดไปเลือกมา3เวลาตามนี้ บางคนบอกว่า3เวลานี้นะครับได้แก่หลังดวงอาทิตย์ตกผมคิดว่า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนครับดวงอาทิตย์จะตกช้านิดหนึ่งครับก็อาจจะตกสักประมาณนะครับ 19.00 นี่นะครับ ก่อนนอนครับก่อนผมนอนเนี่ยก็ช่วงสักประมาณ <laughs> นักเรียนครับเราเนี่ยนะฮะนอนกันกี่โมงครับว่ามาเลยครับ เที่ยงคืนโอ้โหไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาเรียนไม่รู้เรื่องนะครับเราเป็นแบบเด็กอนามัยเด็กน่ารักน่ารักนะเรานอนสักประมาณทุ่มหนึ่งนี่ก็เร็วเกินนะครับนอนสักประมาณ3ทุ่มพันก่อน3ทุ่มก็สักประมาณ2ทุ่มครึ่งครับ 20:30 น.โอเคไหม 20:30 น.นะครับแล้วก็ก่อนนะครับก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นในวันถัดไปก็ลองนึกภาพครับถ้าเกิดเราตื่นมาประมาณสัก 7:30 นเนี่ยเป็นไงแสงแสบตาแน่นอนดวงอาทิตย์มาแล้วครับเขาต้องการก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นครูแม็กขอเลือกแล้วกันนะประมาณตี 5ครับ 5.00 น.เอาละครับครูแม็กครับครูแม็กเลือกเวลามาทุ่มหนึ่งเนี่ยผมโอเคครับ2 ทุ่มครึ่งเนี่ยผมรับได้ครับแต่ครูแม็กจะให้ผมตื่นมาดูดาวตอนตี 5ผมง่วงไม่เราไม่ได้ดูดาวจริงๆครับเราแค่จะหมุนวันที่เราเลือกไปตรงกับเวลา1ทุ่ม ไปตรงกับเวลา2 ทุ่มครึ่งนะครับและก็หมุนไปตรงกับเวลานะครับตี 5 5.00 น.และเราจะสังเกตว่ากลุ่มดาวที่เราสังเกตเนี่ยมันมีการขยับเขยื้อนอย่างไรโอเคไหมนะครับเวลาหนึ่งอยู่ตรงนี้ อีกเวลาหนึ่งอยู่ตรงนี้ หรืออีกเวลาหนึ่งมันย้อนกลับหรือเปล่าเราจะสังเกตบนแผนที่ดาวเข้าใจไหมนะครับอ่ะโอเค นะฮะแล้วเราก็นะครับเลือกมากลุ่มดาวหนึ่งที่สนใจนะครับเพื่อจะสังเกตว่ามันจะเคลื่อนที่อย่างไร สังเกตตำแหน่งและเส้นทางการเคลื่อนที่นะครับขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์แล้วก็หลังจากนั้นก็นำมาวาดแผนภาพนะครับบันทึกลงในสมุดและ3ก็ง่ายๆครับนำข้อมูลมานำเสนอในหน้าชั้นเรียนคุณแม็กขอย้อนกลับมาที่แผนที่ดาวของคุณครูครับ ตอนนี้คุณแม็กเลือกวันที่ 26 ตุลานะครับเป็นวันเกิดคุณแม็กครับและก็ปรับวันที่ 26 ตุลาให้ไปตรงกับเวลา 19 นาฬิกาครูแม็กพบว่าบนท้องฟ้านะครับทางด้านทิศตะวันออกของครูแม็ก นี่มีกลุ่มดาวนะครับขึ้นมาอยู่1กลุ่มครับ ตอนนี้คือ 19 นาฬิกาใช่ไหมครับต่อมาครูแม็กหมุนวันที่ 26 เดือน 10 นะครับไปตรงกับ 20:30 น.ครับหมุนไปหมุนไปโอเคปรากฏว่ากลุ่มดาวกลุ่มเดิมที่เมื่อกี้เราสังเกตเนี่ยมันขยับมาแถวนี้ นะครับมันขยับมาแถวนี้อันนี้คือทุ่มหนึ่งกับ2 ทุ่มครึ่งใช่ไหมอันนี้คือก่อนนอนแล้วคุณก็ไปนอน สมมติว่านอนนะโอเคครับเราก็นะครับมาถึงตอนตี 5ครับหมุนวันที่ 26 นะครับตุลานะครับนะครับ26 ตุลาเดือน 10 นั่นเองนะครับหมุนไปให้ตรงกับ 5 นาฬิกาครับปรากฏว่าสังเกตอีกทีหนึ่งกลุ่มดาวนี่เลยครับอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าในค่ำคืนนี้ ในค่ำคืนนี้ดาวของเรากลุ่มดาวของเรามันเคลื่อนที่ผ่านท้องฟ้านะครับไปตามเส้นทางนี้นั่นเองครับละครับและเป็นที่แน่นอนว่าก็ต้องมาจากทางด้านไหนเอ่ยจำได้ไหม ทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ไปทิศตะวันตกใช่ไหม โอเคไหมครับได้เนอะเข้าใจนะครับประมาณนี้ขึ้นอยู่กับว่าเรามองทางทิศไหนด้วยนะครับแล้วแต่ก็อันนี้แต่ละกลุ่มเนี่ยทำเหมือนกันไหมเอ่ยไม่เหมือนกันนะครับตามใจนะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่ละกลุ่มก็นะครับเลือกมาวันเกิดของวันของใครก็ได้แล้วก็เลือกเวลาก่อนนอนนะครับเวลาตื่นมาสักอันหนึ่งนะครับแล้วก็สังเกตกลุ่มดาวสักกลุ่มหนึ่งแล้วก็หมุนไปหมุนมาไปเรื่อยๆนะครับโอเค นะฮะเนี่ยก็ชูขึ้นมาประมาณนี้โอ้จริงๆแผนที่ดาวของคนนี้ใหญ่ขนาดนี้ครับเนี่ยนะครับอันเท่าหน้าเลยนะครับโอเคการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์ครับพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับเนื่องจากโลกของเราหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกอันนี้คุ้นๆครับสอนไปแล้วนะครับมีการวงเล็บว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกาด้วยสำหรับเด็กประถมคนไหนนะครับที่ไม่เข้าใจคำว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกาคือเราวาดนาฬิกาขึ้นมาก่อน นะครับจะมีเลข12เลข3เลข6แล้วก็เลข9นะครับ เข็มนาฬิกาเนี่ยจะชี้เลข12ไปเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5และเลข6มันคือการหมุนตามเข็มนาฬิกา ดังนั้นนะครับในทิศตรงกันข้ามเราจะเรียกว่าการหมุนทวนเข็มนาฬิกาโอเคไหมนี่คือการหมุนทวนเข็มนาฬิกาและเมื่อเราสังเกตกลุ่มดาวฤกษ์ในช่วงเวลาต่างๆในคืนเดียวกันนะครับในช่วงเวลาต่างๆก็คือทุ่ม2ทุ่มครึ่ง3ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 4ตี 5นะครับแต่ต้องเป็นในคืนเดียวกันนะในคืนเดียวกันครับเราก็จะพบว่ากลุ่มดาวฤกษ์มีการเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆครับในแต่ละช่วงเวลาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปโดยเคลื่อนจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนั่นเองทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับจึงทำให้เราเห็นกลุ่มดาวฤกษ์ขึ้นจากขอบฟ้าทิศตะวันออกและก็ตกลับขอบฟ้าในทิศตะวันตกเช่นเดียวกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือแผนที่ดาวเมื่อกี้คุณแม็กขยายให้ดูไปแล้วนะครับเรามาสรุปผลกันสักเล็กน้อยครับว่าจากการทำกิจกรรมนี้นะครับข้อสรุปที่สำคัญเลยก็คือขึ้นและตกนะครับขึ้นและตกนะครับจะใช้เส้นทางนะครับเดิมทุกคืนเส้นทางเดิมพาดผ่านขอบฟ้าเส้นทางเดิมทุกคืนนะครับแต่ก็เหมือนเดิมจะพาดจากไหนไปไหนเนี่ยนะครับบนแผนที่ดาวอย่าลืมคำนึงด้วยนะครับว่าเรากำลังหันหน้าทางทิศใดโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วครับมาลองตอบคำถามง่ายๆกันดูเลยครับหนูตอบได้ 1 กลุ่มดาวฤกษ์มีเส้นทางการขึ้นและตกนะครับทิศใดบ้างโอ้โหใช้คำว่าทิศใดบ้างเนี่ยเหมือนกับมีหลายทางเลยมีแค่กี่ทางทางเดียวครับมาแล้วครับตอบอย่างมั่นใจเลยครับตึดึงตึดึงตึงตึงตึงขึ้นทางทิศตะวันออกครับ ขึ้นทางทิศตะวัน ออกครับและแน่นอนครับไปตกครับผมทางทิศตะวันตกครับ ตะวันตกโอเคไหมนะครับข้อ1ตอบง่ายมากเลยเป็นข้อสรุปที่เราได้จากการทำกิจกรรมเลยจริงไหมครับต่อมาข้อ2บอกว่าเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์มีทิศทางเดียวกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์หรือไม่อย่างไรใช่ตอบเลยว่าใช่นะครับเหตุผลคือโลกของเรานะครับหมุนใช่ไหมนะครับหมุนไปจังหวะกลางวันปุ๊บเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกจังหวะกลางคืนปุ๊บเห็นกลุ่มดาวขึ้นและตกมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันคนละเวลาแต่เกิดมาจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองงั้นต้องตอบว่านะครับใช่ครับคือเหมือนครับ เหมือนนะครับอย่างไรก็นะครับคุณแม่ขอใช้คำตอบจากข้อ1เนี่ยมาตอบเลยเหมือนกันอย่างไรเหรอตรงนี้งาขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกครับโอเค นะครับข้อ3บอกว่านักเรียนคิดว่าบริเวณใดเหมาะสำหรับการสังเกตการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์มากที่สุดนะครับระหว่างบนภูเขาและชายทะเลแล้วก็เพราะเหตุใดเอางี้ดีกว่านะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการจะสังเกตกลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยจะอยู่ทะเลก็ได้ หรืออยู่บนภูเขาก็ได้ขออย่างเดียวเลยคืออันที่1ครับสภาพอากาศต้องเป็นใจครับหมายความว่าเมฆไม่เยอะนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับและ2ก็ควรจะต้องทำไมเอ่ย นะครับเป็นคืนเดือนมืดนะครับไม่มีแสงจากดวงจันทร์มาคอยรบกวนการสังเกตดวงดาวนะครับบางคนก็ถึงขั้นนะครับเช่าเรือประมงขับออกไปกลางทะเลเลยคุณแม่เคยเห็นดาวเยอะมากดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะครับสุดยอดเลยแล้วบางคนว่าผมเคยขึ้นเขาก็เห็นดาวเต็มท้องฟ้าเหมือนกันแสดงว่าได้ทั้งสองที่เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่านักเรียนนะครับอยากไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็เลือกที่นั่นละกันนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับในคาบเรียนนี้เราก็ได้ฝึกใช้แผนที่ดาวแล้วนะครับขั้นตอนง่ายๆแค่หมุนวันเดือนนะครับไปตรงกับเวลาก็จะรู้แล้วครับว่าตอนนี้ดวงดาวอยู่ตำแหน่งใดบนท้องฟ้านะครับก็อยากจะให้นะครับไปทบทวนกันให้ดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทิศต่างๆนะครับโดยนะครับหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาทบทวนกันก่อนมาเจอกันในครั้งหน้าด้วยนะครับกับหนังสือวิทยาศาสตร์ป. 5 เล่มที่ 2 ของอักษรนะครับแล้วพบกันครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education